เร็งนี่มันเก่งเซลล์มะเร็งมันเก่งจริงๆมันกดภูมิต้านทานมันอะไรหลายอย่างพอเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เราก็อธิบายได้ว่า
ฮะ
เราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่ angiogenesis แล้วเราก็ ให้เซลล์ภูมิคุ้มกัน เขาเรียกว่าเป็นเซลล์ เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากในการที่จะไปทำลายเซลล์มะเร็ง
ฮะ
ให้มันทำงานได้เก่งขึ้น ซึ่งเราพิสูจน์ได้โดยการมีสาร ไอ แอล ทู มากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วเราก็เลยใช้อันนี้อธิบาย เราเราไม่สามารถอธิบายในตัวตนของคุณเกียงได้แต่อธิบายได้ว่าทำไมก้อนมันยุบลงโดยกระบวนการทางชีวเคมีในห้องแลบ สิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่เป็นการค้นพบเฉพาะไอ้ไข่ฟักอย่างเดียว
ครับ
เราเจาะลึกลงไปเลยนะลึกลงไปในระดับภายในเซลล์ ภายในเซลล์เลยว่าไอสารที่มันปล่อยจากมะเร็งมาแล้วมากระตุ้นผิวบนผิวเซลล์แล้วส่งสัญญาณเข้าไปภายในเซลล์เนี่ยมันถูกยับยั้งด้วยเซซามินจริงๆซึ่งซึ่งกลไกนี้เป็นกลไกสำคัญกลไกระดับยา
ครับ
ระดับยาแปลว่าอะไรยาในปัจจุบันทุกอย่างเวลาจะไปออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องอธิบายถึงกลไกภายในเซลล์
ว่ามันไปทำอะไร
เราทำวิจัยถึงระดับนั้นเป็นวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาโท แล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่อธิบายได้
นั่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็งก็ไปกินงาเยอะๆอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์
เอ
หรือยังไงครับ
อ เป็นคำถามที่ดีมากเป็น
อ่ะถ้าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์ฮะ
กินดีกว่าไม่กิน กินดีกว่าไม่กิน ผมเชื่อว่ากินดีกว่าไม่กินแต่เยอะขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นมะเร็งชนิดไหนก็เป็นรุนแรงขนาดไหนเขาเป็นขั้นตอนไหน อันสุดท้ายคือร่างกายเขามีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาไหม แต่ตอบคำถามคุณเมื่อกี้นี้ใช่
คือเจ้างาเนี่ยหรือเซซามีเนี่ยข้างในมันมีสารที่มีชื่อว่าเซซามินไอตัวนี้แหละฮะที่อาจารย์กำลังจะบอกผมกับคุณผู้ชมว่าไอตัวนี้แหละคือตัวที่มันจะไปช่วย
เซซามิน ถูกต้องประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองจริงๆแล้วเนี่ยแคปซูลเราไม่ได้ทำจากผงงาอย่างเดียวไม่มีไม่ไม่ใช่มีเซซามินอย่างเดียวมันยังมีสารตัวอื่นๆอีก ที่ช่วยในลักษณะของ anti inflammation anti oxidative stress
อืม อืม
อะไรล่ะเอ่ออีกหลายอย่างเช่นสารในกลุ่มของแอนโทไซยานินจากรำข้าวแบบนี้นะครับก็เป็นสารที่ช่วยในการ
ฮะ ครับ
กระตุ้นสิ่งต่างๆในร่างกายด้วยแต่ตัวพระเอกจริงๆที่เราทำวิจัยตอนนี้คือเซซามินตัวเดียวเพราะเราทำวิจัยเรื่องเซซามินเรามีคำอธิบายเรื่องเซซามิน ว่ามีกลไกอย่างไร
อันนี้มันถือเป็นยาป่ะครับ มันคือยาหรือว่าเป็น
ไม่ใช่ยาครับเป็นอาหาร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกว่าโอเคมันคือ
ผมไม่อยากผมไม่อยากจะทำผมอยากจะใช้วิชาอีกวิชาหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า nutraceutical
แปลว่า
nutraceutical แปลว่าการใช้อาหารในการดูแลสุขภาพหรือการใช้อาหารเป็นยา Nutra มาจาก nutrient
อือฮึ
ceutical ก็คือเกี่ยวกับยา
อือฮึ
pharmaceutical
อือฮึ
โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยแล้วผมอยากจะดูถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงแล้วถ้าคุณดูแลตัวคุณเองด้วยอาหารการกินเนี่ย ผมเชื่อว่าร่างกายคุณจะแข็งแรงมาก
อาจารย์ผมขอกลับมาที่เรื่องของ
งา
งากับคนที่อาจจะป่วย
อ่า อ่า
มะเร็งนี่คือมะเร็งทุกชนิดหรือเปล่าที่งาตัวนี้มันสามารถที่จะไปช่วยได้
ทุกชนิด ผมไม่ได้ทำ